สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในขณะ นี้ทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับโชค งวดที่ผ่านมานะครับสองห้าแปดแล้วก็แปดสองตรงๆเลยครับ คำเตือนทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับพี่วุฒิ story นะครับ ตามก่อครับ ชุด โค้งแรกมัดรวมครับ เอาสองตัวก่อนเนาะ เอาสองตัวก่อน ชุดเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับ ชุดสองตัวเน้นๆครับล่างครับห้าเก้าเก้าห้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับ งวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ สิบหกหรือวันที่หนึ่งวะ หลง เออ ปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่วุฒิ story มาโดยตลอดนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นอากาศหนาวมาแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะครับเป็นห่วงเป็นใยกันครับปรารถนาดีจาก พี่วุฒิ story นะครับ ชุดเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับสองตัวเน้นๆห้าเก้าเก้าห้าครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดครับ งวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ เฮงๆรวยๆปังๆนะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วครับ ขอให้ได้ รับโชคมีเงินมีทองกลับบ้าน ไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่นะครับ ชุดเดียวก็เฟี้ยวได้ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณสมาชิกที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กลุ่มไลน์ P' WUT story เฟซกลุ่มบารมีรวยทรัพย์ กลุ่มไลน์ไว้สองห้าศูนย์เจ็ด ทั้งสองกลุ่มทั้งสองเฟซนะครับ ตอนนี้เฟซบุ๊กเต็มแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ชุดเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับ ห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าเก้าห้า เจ็ดเก้าเก้าห้า เก้าเจ็ด นะครับ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ขอให้ทุกท่านรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ เสนอเพื่อเป็นแนวทาง เลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนัน ใดๆทั้งสิ้นนะครับ นำเสนอแนวทางเลขเด็ดเลขดังทุกๆสำนัก ทุกๆอาจารย์ ชุดเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ ห้าเก้าเก้าห้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะครับ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ตามต่อครับ ชุดสามตัวมัดรวมนะครับ เน้นๆนะครับ ชุดโค้งแรกมัดรวมนะครับ สามตัว ห้าหกแปด หกห้าสาม เจ็ดสี่เก้า หรือไม่ก็เจ็ดสี่หก เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ห้า สามหนึ่งแปด ครับ สี่เก้าหกแปด หกสามหนึ่งสาม ครับ งวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะครับ นชาลิติประสิทธิ์ลาภาขอให้มีแต่คำว่ามีคำว่าได้ คำว่าสำเร็จทุกประการด้วยเถิด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่ในขณะนี้ทั่วโลกและทั่วประเทศนะครับ โค้งแรกมัดรวมครับ ห้าหกแปด หกห้าสาม เจ็ดสี่เก้า หรือ เจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่หก สามหนึ่งแปด สี่เก้าหกแปด หกสาม หนึ่งสาม และ สี่ห้าห้าสี่ นะครับ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอให้รัก ทุกท่านรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม P' WUT story มาโดยตลอดครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะครับ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนัน ใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม โค้งแรกมัดรวมครับ สามตัว ห้าหกแปด หกห้าสาม เจ็ดสี่เก้าสามแปด สามหนึ่งแปด ครับ ตัดสองตัว สี่เก้าหกแปด หกสามหนึ่งสาม ครับ กันบนล่างนะครับ ปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็น ทุกพื้นที่บางพื้นที่ก็ฝนตกนะครับ ชุดเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ ชุดเดียวก็เฟี้ยวได้ ห้าเก้าเก้าห้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ ตามต่อคลิปหน้างวดวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ โชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยทุกคนนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ